ฉันกินข้าวเพิ่มได้ไหม
ได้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  โอ้ย
我的妈呀，我们的东西都快掉了！原来是车上这么累。没抵在，
ทำไมอ่ะ
因为我舍不得妈妈。
ไอ้เหี้ย
但是我要出去玩了，哎，给你们看，妈咪小亚，
笑一下妈妈。
<laughs> 你看
妈妈没有牙了，因为拔牙了。
车的钥匙在哪里啊？
要出发，你车的钥匙都不知道在哪里。
哦，阿尼克攻坚可强。当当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 当。
ดูดีใจมากๆ
阿尼克弄空枪，哎，
เฮ้
看到了吗？
คันเอาแล้ว ของเต็มไปหมดเลยทำยังไงดี จะวางพอไหมเนี่ย
คุณดีใจไหม
ดีใจดีใจ
ดีใจมากมาค่ะดีใจมากมาค่ะ
ไม่รู้ผิงผิงเขาใส่ยังไงหมดเนี่ย โอ้โหข้างบนนี้ก็ยังมีอีกนะฮะ นี่ดูดูดู
ผมว่าถ้าเธอขนบ้านได้ก็คงขนไปแล้ว
อันนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เติมน้ำมาเต็มถังเลย อันนี้คือน้ำใช้ อันนี้คือน้ำดื่ม โอ้ย
你没有带剪刀。
ว่างละโหรี่ให้
我要中毒了。
ป้ายแดงประเทศจีนเป็นอย่างนี้ เป็นกระดาษ 你没带剪刀吗？
我带了做菜的剪刀，但是在这个里面，你去找吧。
能不能贴了让我来贴吗？因为你太矮了。
你敢说我矮？
一路平安，
好，谢谢妈妈。
切啊不？
平安全。
好。
肯定没路能听来呀。
อืมใช่เพราะว่าไม่ได้แพลนไว้ ถึงไหนก็นอนนั่น
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร <laughs> 那我就导航去广州吧517กิโลเมตรนะครับ
ไกลมากเลยอ่ะ我们找中间的一个地方吧。
那现在我可以应该开吗？还是？
你先开吧，然后我找到了告诉你。
อืมขับมาชั่วโมงกว่าละตอนไหนเลย
ไม่รู้อ่ะ
ผมรู้สึกว่าคุณภรรยาคนจีนมีผิงนั้นอะไรก็ไม่รู้เลย
这个就是我们环中国旅游的第一天。 <laughs>
第一天就下雨了。
是的，ฝนตกลามาแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ ในเส้นทางชนบทนะฮะแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผิงผิงเขากำลังเข้าน้ำอยู่เดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวให้เธอขับรถบ้างนี่รถก็จอดอยู่ข้างหลังปั๊มน้ำมันไม่มีคนเลย อากาศก็หนาวๆนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วไหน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 
น้องมามา
เออให้เธอขับบ้าง ไปกันต่อ ขับเก่งมากๆ
给妈妈。
哇塞，这胖胖这个路好窄呀！
是的。
哇，我靠，我好怕，胖胖，我的新车，哇，ฉันตื่นเต้นมากๆค่ะ
จริงเหรอ 我来开吗？
ไม่เอาฉันได้ค่ะ现在已经7点多了。
ฟ้ามืดไปหมดแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหนค่ะ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปยัง สวนสาธารณะนะฮะ เพื่อจะไปดูว่าเราสามารถนอนพักที่นี่ได้หรือไม่
快到了，快到了，快到了！希望这个公园可以睡。今天将会是我们在车里睡的第一天。
ดูห้องน้ำก่อนว่ามีป่ะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อันนี้อ่ะ
但是让我不想停这里了，你知道吗？我觉得这里好脏。
เพราะว่าจุดจอดรถของสวนสาธารณะนี้อยู่ติดกับห้องน้ำที่ไม่สะอาด เราจึงไปยังสวนสาธารณะถัดไป
ใกล้ถึงแล้ว
ส่วนนี้ไม่มีที่จอดรถ แล้วตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไง
所以现在我们也不知道今天晚上要睡哪里了啊，已经8、9点了，怎么办？
ตอนนี้เราก็ต้องไปยังสวนสาธารณะที่อยู่ถัดๆไปอีก
你觉得这个公园会 success 吗？
肯定会。
等会儿我们到了之后，我们就点外卖，让他送到车里来。
Wow.
<laughs> 哇，到了，到了，到了！你们看，这个就是我们今天晚上的家，感觉不错，有了希望。全球阿尼。
ไปดูห้องน้ำให้ภรรยา
哎，那种苏苏呢？看，怎么样？怎么样？
พอใช้ได้อะ
金啊！ <laughs> 我们好 lucky 哦！我们现在把车停在了这个角落，这里就是公园，那里就是红南。哎，那荣，
เป็นยังไง
给妈妈。
今天就นอนที่นี่แหละโอ้ย
我的妈呀，我们的东西都快掉了。
คุณภรรยาคนจีนผิงนั้นใส่ของอะไรไม่รู้มามากมายจนเกือบล้นออกมานอกรถแล้วนะครับ
我们现在要干嘛？我都忘了。
拿东西出来，
我们要拿什么？
拿桌子，
哦，对对对对对，还有呢？
桌子和椅子。
哦，对对对对对，这个都是老婆收拾的，所以 ignore 没录 anything 啊。
เธอจัดระเบียบดีมากๆ เกือบจะหล่นลงมาหมดแล้วนะเนี่ย
你们知道这一箱是什么吗？
是的。
ผิงผิงยอมที่จะไม่เอาเสื้อผ้ามามากมาย เพราะจะต้องมีที่ไว้สำหรับวางของกินเท่านั้น
No，妈妈，哦哦，
这是怎么来的？
<laughs> 这是我想装东西的小碟子。
กลายเป็นว่าเจ้านี่พอถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เลยสักครั้ง
第一次用。
对， <laughs> 这么多带没？
ใช้ไฟฟ้าจากรถในการ ต้มน้ำร้อน ตอนนี้คุณภรรยากำลังจัดระเบียบด้านหลังใหม่อีกรอบหนึ่งให้มันดีขึ้น ไม่งั้นเปิดออกมาแล้วแบบโอ้โหของตกลงมามากมาย นี่นะครับของพวกเราที่นำมาเดินทางในครั้งนี้นะฮะ แต่ความจริงไม่ใช่แค่นี้นะ มีด้านหน้าอีกไง ที่วันนี้ให้ดูนะฮะนี่เยอะมากเลย
Food Delivery ที่เราสั่งตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ พี่ไรเดอร์นั้นเข้ามาส่งยังสวนสาธารณะเลย
谢谢。
啊，原来露营这么累啊！网上的视频都是骗人的，说的好 enjoy，其实好累。早知道还不如去住酒店。
ความฝันในการตั้งแคมป์อันสวยงามของผิงผิงแค่วันแรกก็พังทลายแล้ว
强帕拉亚，强拉妈妈。
什么意思？
我老公很聪明啊。
你说你这，我是สามี我不是ภรรยา
哦，强萨米，
สามีฉัน
萨米强什么？
ฉลาดมากๆ
萨米强强拉妈妈。开心快乐的一天。这个鸡冒烟了，老公。
ไก่มันแบบว่าหอมมาก แล้วก็
哇！
มีไอออกมาด้วยนะ นี่ขอหน่อยอ่ะอีกเขา
好。
我觉得泰国烤鸡好吃一点。
我觉得中国烤鸡这个好吃。哦，这不是烤鸡，这是 steam 鸡。
เฮ้ยต้องใส่ถุงมือด้วย นี่ยังกับถุงมือก่อสร้างเลยดูดิ ใส่ถุงมือก่อสร้างกินไก่นะ
不带会活妈妈。
ไม่ใส่ก็ร้อนมากๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กิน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 
不说了นี่มาดูผมกินอะไรนี่ข้าวหมูแดงกับข้าวขาหมูของจีนนะฮะ
ฉันกินข้าวคนได้ไหม
ได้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 
不会以后自驾游每天我们都会饿肚子吧，胖胖？
不会了不会了
ผิงผิงนั้นสนใจเรื่องปากท้องก่อนเรื่องอื่นเสมอนะครับ
กินเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ
为什么这个水里面有泡泡啊？
你闻一下，你闻一下杯子有没有味道？
有洗发水的味道，没不来呀，我不会中毒的。老婆在刷牙，老公在吃饭。吃了饭刷完牙，我们一起睡觉觉。
嗯，ใช่
วันนี้อาบน้ำไหม
ไม่อาบแล้ว
จริงเหรอ
你会觉得恶心吗？
不会啊，因为我也不啊。
ทริปฮันนีมูนวันแรกของเราก็ไม่อาบน้ำซะแล้ว
今天这个 dream come true 了，但是我发现原来它不是一个 very beautiful 的 dream。
เติมลมให้กับเตียง
快可以睡觉了。
เตียงสูบลมนะฮะไปมาแคมปิ้งในรถมันลำบากมากเลยอะเหนื่อยมาก
已经起来了，
ๆพอยังอะโก้มา
哦，够了，够了，够了，
เสร็จแล้วนะครับอุ้ยนุ่มมาก我觉得太多了
可以了，可以了，带流，带流。
สะดวกมากๆ
<laughs> 原来是车上这么累，以后不要相信那些骗人的视频了，我们这种才是真的。告诉你们，千万不要随便睡车上，好累。อันนี้เป็นหมอ
อันนี้เป็นผ้าห่ม
ใช่ค่ะ
现在是几点来的？
11点了，拉蒂斯瓦卡，
ราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย
拜拜。